สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเพชรกับไลฟ์ Cookie Run นะครับ ว่า ก็วันนี้จะมาเล่นตัวนี่กันนะครับ ตัวมิ้นท์ตัวมิ้นช็อกโก้ แล้วก็เพจลูกแก้วจิ้งจอกนะครับ quest ของมันวันนี้ก็จะมาทำ quest กันต่อนะครับ quest ของมันวันนี้ก็จะ เป็น quest นี้ครับ ไปถึงด่านห้าใน episode สองกับด่านห้าใน episode สี่นะครับ ก็ไปลุยกันเลยเนาะ อ่ะลืมลืมบอก สมบัติที่ใช้ผมก็จะใช้ตามนี้นะครับ เป็น กระป๋องพริกสองกระป๋องแล้วก็น้ำมันมะกอก ครับผม ไปกันเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะครับ เล่นเซตนี้ ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ เล่นเซตนี้ อ่า ชนละ จะได้รีบจบนะครับ อ่า ก็ถึงกันแล้วนะครับ ด่านที่ห้า เดี๋ยวจะตกหลุมเลยนะครับ พอถึงด่านห้าแล้ว อ้าว ลืมตกหลุม ตกไปเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ถึงละ ด่านต่อไปนะครับ เป็นด่านที่ ด่านที่สี่ ด่านที่ห้าใน episode สี่นะครับ อ่า ไป อืม ไม่ค่อยมีใครเล่นมินช็อกโก้เท่าไหร่นะครับ มีแต่เล่นตัวเนี้ย อืม แล้วก็ชูครีม ชูครีมนี่มีในนี้เปล่า มีในเลทเปล่า มีด้วยนะครับ อันนี้ก็มีนะครับเนี่ย อันนี้ก็มี อ๋อ อันนี้ไม่มีเนาะ นี่ ต่อไปเดี๋ยวจะมาท้าทายกับรถส้มกันนะครับ แปดขีดสี่เนี่ย โอ้โห สุดยอดมาก แปดขีดสี่ โอ้ เก็บเหรียญได้หนึ่งหมื่น กล่องสามกล่อง อ่ะ ก็ไม่รอช้านะครับ อันนี้ก็มาสุ่มกัน เพราะด่านมันยาวนะครับ ด่านยาวจริง อ่ะ ไป ไปกันเลย เอ้ย โอ้โห โอ้ย รอด นี่ตอนนี้ก็ด่านสี่แล้วนะครับ มันจะได้ถึงเร็วนะครับ ใช้ลูกแก้วจิ้งจอก ก็ถึงแล้วนะครับ ด่านที่ห้า ใน episode สี่ หรือด่านหกนะ จำไม่ได้ ยังไม่ตกดีกว่า เพื่อความแน่ใจ อ้าว อ่า ก็เตรียมตัวตกได้เลย เพราะมั่นใจแล้วว่าต้องเป็นด่านนี้แน่นอน อ่า ก็ตกไปเลยนะครับ ไปเลย เพื่อความแน่ใจ อ้อ ด่านจริงๆเป็นด่านที่ห้านะครับ เข้าใจผิด คิดว่าด่านหก อ่า คลิปนี้สำหรับ quest quest ภารกิจสุดฮิตของตัวมิ้นท์ช็อกโก้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ คงรู้นะครับว่า ผมเก็บเงิน สามหมื่น นี้ได้อย่างไรก็ มันใช้เซตเก็บตังค์แบบง่ายๆนะครับ เป็นเซตนี้ก็ได้ ไหนครับ นี่ครับ ใช้เซต เซตนี้ก็ได้ครับ เซตนี้ก็ได้ หรือไม่ก็เซตนี้ก็ได้ครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ผัด เนี่ยครับ ใช้เซตนี้ ผมเล่นตอนนั้นก็ได้ประมาณ สี่ห้าหมื่นนะครับ ได้เยอะอยู่ โดยใช้เหรียญสองเท่านะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า กับ การทำ quest ครั้งต่อไปเป็นตัว ไหนดีเอ่ย ไหนดี นี่ละกันนะครับ รสส้มท้าทายสุดๆ ชอบมาก ก็มีนี่ครับ ทำคะแนน เก้าสิบ ล้าน เก็บเหรียญได้หนึ่งหมื่น เก็บกล่องได้สามอัน ด่านที่หกใน อี พี สอง แปดใน อี พี สี่ แปดใน อี พี สี่ ถือว่าลุ้นมากนะครับ แต่ก็เพชรก็สูงอยู่ตั้งห้าเพชร อันนี้ก็ได้สามเพชรนะครับ นี่ อันนี้ได้สี่เพชร อ่า ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ